สนับสนุนโดยร้านหูฟังไฮไฟจำหน่ายอุปกรณ์และหูฟังและอ c เซสซอรี่ต่างๆ เช่น สายแปลงหูฟังและแผ่นรองเมาส์จำหน่ายแล้วมากกว่า 800 ออเดอร์ สนใจลิงก์ใต้คลิปได้เลยขอรับครับผม
ฝนจะมาแล้วคุณผู้ชม สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้ vlog รถซื้อแกงวันนี้เราจะไปท้าทายฝนกัน โจะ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  ดูกลางบ้านนี่แบบแห้งแล้งมากนะฮะต้องการฝนมากเลย แต่ว่าผมไม่ต้องการ <laughs> น้ำมันโซ่ก็ไม่ได้ใส่นะตอนนี้ นะครับ วันนี้เป็น ไปส่งพัสดุนะครับ ที่ไปรษณีย์เป็นของ Lazada นะครับ ขอบคุณลูกค้าที่ อุดหนุนเข้ามาทาง Lazada ด้วยมีน้ำมันบนนี้โอ้มีเคมีอยู่ พอได้ซิ่งนะฮะ โอเค ไปกันเลยแล้วกัน เดี๋ยวโดนฝนอีก รถก็ไม่ได้ล้างครับ4 เดือนแล้วมั้งเนี่ย เฮ้ย น่าจะใช่4 เดือนนะ ไม่ได้ล้างสักทีนะครับ เดี๋ยวรอให้ วันไหนที่ไฟฟ้าดับค่อยล้างรถ <laughs> เอ้า โอ้ยติดง่ายฮะ สงสัยอากาศจะร้อน หน้าร้อนติดง่ายครับ เสกหน่อย อากาศเย็นเอ้ยเครื่องเย็น ทั้งแดดออกทั้งฝนจะตก เร่งไว้ เหมือนการเล่นยืดหยุ่น ช้าๆก่อน กว่าจะกินข้าวเสร็จกว่าจะอะไรเสร็จนะ วันนี้ออกเบาๆแล้วกันนะครับ อันนี้ออกเบาๆนะ <laughs> ผมลืมอะไรบ้างวะไม่ลืมมั้ง ออกเบาๆครับแต่มาเล่นปลายครับเฮ้ย โอ้ยลงเม็ดแล้วนี่ เอาพากล้องมาโดนน้ำหน่อย อย่าตกเยอะนะ <laughs> วันนี้มาท้าทายฝนแล้วผม ฟ้าร้องเลยนะเมื่อกี้เนี่ย แต่ตอนนี้ไม่ได้ยินเสียงอะไรสักอย่างฮะ <laughs> ได้ยินแต่เสียงท่อ เอาแมคโครมาทำอะไรเนี่ย อุ้ยทุบอาคารเหรอโห พังหมดแล้ว ตอนนี้ลมแรงมากครับผมลมสวนรถผมมานะ ก็อันตรายเหมือนกันนะครับแต่ขี่ไวนะฮะ ขี่แบบพอดีแล้วกัน วันนี้วันที่ เอ้ยวันที่อะไร <laughs> วันที่7หรือเปล่านะวันที่7พฤษภานะครับผม คลิปนี้ ถูกหรือเปล่าไม่รู้ ไม่ได้ดูปฏิทินเลย เฮ้ยอย่าบอกว่า ทางฝั่งนู้นตกเยอะนะ รถคันนี้ไม่เปียกนี่ก็ไม่เปียกนี่ ไม่เยอะเท่าไหร่มั้งถ้าไม่เปียกก็ไม่เยอะเท่าไหร่ ตอนนี้รถผมต้านลมครับ ต้องหมอบฮะ <laughs> เฮ้ยแรงขึ้นแรงขึ้น อุ้ยลมแรงลมแรง เฮ้ยเซเซ <laughs> ขี่ช้าๆดีกว่า ชุ่มแล้วตอนนี้ชุ่มไปแล้ว ตอนนี้ไอ้กล้องน่าจะโดนน้ำไปด้วยแล้วครับผม ไม่เป็นไรฮะเอามัน <laughs> มันโดนน้ำซะหน่อย กล้องกันน้ำออกนะครับผมไม่ต้องกลัว อาการรถมันเฮ้ยมันส่ายมันโดนลมปะเนี่ย อุ้ยอุ้ยตรงนี้เม็ดถี่เลยเฮ้ย โอ้โหเจริญแล้วฉัน เอากระเป๋าไว้ข้างหลังก่อน เดี๋ยวกระเป๋าเปียก พลิกกระเป๋าก่อน เสื้อเปียกไม่เป็นไรครับกระเป๋าเปียกมันมีมือถือด้วยไง กระเป๋าเปียกดังงานเข้า อุ้ยแถวนี้ตกเยอะเลย อ้าวไม่มีแล้ว มันตกฝั่งนู้นนะครับฝั่งภูเขาอีกฝั่งหนึ่งอะ ที่ไม่ใช่หมู่บ้านอะนะฮะอีกฝั่งของภูเขาอะ ตรงนี้มันเป็นร่องนะคุณผู้ชมนะที่รถผมใส่ทรายเนี่ยตรงนี้จะเป็นร่องนะครับ ขับตามร่องรถมันจะทรายนะครับ การทำถนนดีนะฮะดีมากนะครับ <laughs> เอ้าตรงนี้ไม่ตกครับตรงนี้ถนนยังแห้งอยู่ครับผมสรุป อันนี้ต้นฝนนะครับเรามาโดนต้นฝนซะหน่อย ไปขี่ไวครับผม ลมแรงครับลมแรง มันจะทำให้รถเราเสียหลักได้นะ ยิ่งรถเบาก็ยิ่งแบบอันนี้ง่ายนะ โดนลมพัดแล้วเซง่าย โอเคหลังไม่มีรถ ไม่มีคนด้วย ข้างในก็ไม่มีคนด้วย <laughs> ไม่จอดหรอกในลมจอดมันที่แดดด้วยแหละ โอเครอสักครู่แล้วกันฮะ เดี๋ยวมา โอเค เรียบห้อยละเรียบห้อย นี่เสื้อกันฝนผมมีนะครับ พร้อมเสมอเมื่อเธอต้องการ เดี๋ยวโอเคล็อก หมวกเรียบร้อย กายครับกลับบ้านครับ ภารกิจวันนี้ ไม่เยอะนะฮะสบายสบาย ติดง่ายด้วย เดี๋ยวนี้ติดง่ายแล้วเป็นอะไรไม่รู้ สูบหลวมว่ะ <laughs> ไอ้เครื่องหลวมว่ะติดง่าย แต่ก่อนติดโคตรยากเลย หรือว่าระบบมันดีขึ้นเหรอ โอ้ยกว่าจะมา เกียร์3เกียร์4กว่าจะมา ถนนกว้างไม่เป็นไรฮะ เอื้อกันไปนะ ไม่มีแล้วมั้งฝนแค่นี้แหละน่าจะมีแค่นี้แหละผมว่าแล้วกล้องผมน่าจะไม่เปียก ตอนแรกผมคิดว่าผมจะไม่ถ่ายแล้ววันนี้นะ เราก็ ถ่ายสักหน่อยแล้วกันนะฮะรถข้างหลังมาไวมากอารมณ์ให้แกกัน อุ้ยกิ่งไม้ ไปเลยครับผม แซงเลยลูกพี่ เอากระเป๋าไว้ข้างหลังก่อนเพราะว่าข้างหน้าเป็นหมอกมาเลยนะ ข้างหน้าจะมีมรสุมอยู่ชั่วขณะ <laughs> มีมรสุมอยู่ชั่วขณะเจริญแล้วโอ้ยเม็ดใหญ่ด้วยโอ้โห มาเลยเย็นสบายเลยทีนี้โอ้โหเฮ้ยโอ้ยเม็ดใหญ่จริงฮะ อุ้ยยิ่งกว่าเมื่อกี้อีก เฮ้ยไปตกไปถึงบ้านผมเปล่าเนี่ย เคยช้าๆดีกว่า ถนนที่เป็นฝุ่นแล้วก็เพิ่งตกใหม่อย่างนี้นะครับก็อันตรายนะเพราะว่า คราบฝุ่นบนถนนเนี่ยมันจะเป็นแบบมันจะเป็นโคลนไปในตัวนะฮะมันจะทำให้ลื่นนะครับผม ไหลทางดีกว่าเว้ยอ่ะ นะครับมันทำให้ลื่นนะครับผมก็อย่า ประมาทละกันนะครับผมความเร็วก็ใช้ให้พอดี อย่าขับไวมากนะครับมันจะลื่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์หรือว่ารถยนต์นะครับก็ มัน เช่นเดียวกันแหละนะฮะเปียกเหมือนกัน <laughs> ไม่เปียกไม่ใช่เปียกนะ ลื่นนะลื่นเหมือนกันเลยพูดอะไรของผมเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยไม่ใส่จริงเหรอเสื้อกันฝนเนี่ยเฮ้ย โอ้ย โอ้ยเยอะกว่าเมื่อกี้อีกเฮ้ย อะไรเนี่ย โอ้โห ผม ได้จะปักตะไคร้นะ <laughs> ไม่ได้ปักนะตะไคร้นะ โอ้โห โอ้โหเปียกเลยครับทีนี้ ไม่ใส่ไปแล้วครับไหนๆก็ไหนๆเอาไปเปียกแล้ว เปียกไปยันบ้านเลย ให้ตาย เครื่องผมบอกอากาศเย็นแบบนี้ชอบ ลื่น ลื่นอีหลีนะเนี่ยลื่นอีหลีโอ้ย ลื่นอีหลี เซรถผมเซเลย รู้สึกว่าล้อหลังมันน่าจะเอียงอะนะ งอกวัน เฮ้ยกระเป๋าจะเปียกวะเนี่ย เอากระเป๋าไว้ข้างหลังก่อน เดี๋ยวกระเป๋าเปียกครับ โอ้โหเจริญแล้วฉัน <laughs> เอ้ยเปียกจริงเลย โอ้ย ดูเสื้อเลย เฮ้ยตรงนี้ไม่ค่อยเปียกเท่าไหร่ เฮ้ย อะไรกันเนี่ยเฮ้ย ฝนตกไม่ทั่วฟ้าวะ ฝนตกไม่ทั่วฟ้านะฮะ อ้าวตรงนี้แห้งเฉยเลย <laughs> อะไรเนี่ย โอเค ถึงบ้านแล้วครับผมก็ สำหรับคลิปนี้อุ๊ยออกมาเปียกฝนจริงนะเนี่ย นะครับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะ ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยเดี๋ยว ผมซื้อแวะ แวะซื้อเงี้ยวกัน โอ้โหเปียกมาเลย ไม่น่าเลย โอเคไปแล้วผมกดไลค์กดซับกดแชร์ให้ด้วยนะ ไปแล้ว เจอกันใหม่ คลิปถัดไป บ๊ายบาย มาเอาฝนจริงๆ
รถซื้อแกงจะไปแรงได้ยังไงรถของพี่แค่มอเตอร์ไซค์รอพี่เพิ่งลงมาใหม่รถซื้อแกงจะไปแรงได้ยังไงรถของพี่มันไม่เท่าไรพี่เองก็ไม่เข้าใจ รถซื้อแกงจะไปแรงได้ยังไงรถของพี่แค่มอเตอร์ไซค์รอพี่เพิ่งลง